warwanarat ครับหลักๆก็เป็นโจ๊กเกอร์ครับคือเราต้องปลอมเป็นหลายบุคลิกเพราะว่าเราต้องแยบยลไปกับสถานการณ์สถานที่ที่เราต้องไปโจรกรรมอะไรบางอย่างครับเรายึดกับ character หลักไม่ได้เลยต้องไหลไปตามสถานการณ์ทั้งหมดเพื่อเอาตัวรอดนะครับ
ผมหยิ่นอานันท์หว่องนะครับรับบทเป็นแจ็คครับเป็นเด็กที่สดใสอะแบบมองโลกในแง่บวกมากอนาคตดีแบบคอยช่วยเหลือคนอื่นพอไปเจอเรื่องราวที่ทำให้ผิดหวังปุ๊บสวิตช์แบบดำให้มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นความท้าทายมันอยู่ที่ว่าตอนเล่นสดใสอะผมว่ามันต้องเล่นให้มันสดใสมากๆเพื่อที่เวลาเราจะเปลี่ยนเป็นดำอะมันจะได้ชัดผมว่ามันยากมากแต่ว่าบังเอิญว่าก่อนหน้านี้ได้ไปรับบทสดใสคล้ายๆแบบนี้มาก็เลยแบบโหรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้ประสบการณ์ก่อนหน้านี้มาเพื่อที่จะแบบมาประยุกต์ใช้แบบนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิตที่ผมได้แต่งตัวดีขนาดนี้คือมันเป็นตัวเราเองด้วยไงตัวผมผมชอบใส่เสื้อผ้าไม่เกิน2สี
ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับนะครับซีรีส์ Jack and Joker เป็นอย่างดีก็คือขนาดแค่ fitting เนี่ยยังทุกคนยังให้ความสนใจขนาดนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีพลังในการถ่ายซีรีส์เต็มๆแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับรับรองว่ามันแล้วก็สนุกแน่นอนครับผม
ฝากซีรีส์ Jack and Joker ด้วยนะครับทุกคนตั้งใจทำงานมากรอติดตามนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ